กัดทุกอย่างเนาะมึงเนาะ พังหมดของกูน่ะ รองเท้าน่ะ โห กูใส่สวยๆของกูได้ไม่ถึง2 วัน อีเวนนี่ มึงคาบเลย คาบไว้ โอ้ย มึงคาบไว้ ห้ามวาง ชอบกัดอีนักคาบไว้ มึงต้องวางนะคาบไว้ คาบไว้ คาบไปเลย กูใส่สวยๆของกูได้ไม่ถึง2 วัน คาบไปเลย โอ้โห อย่าวางนะ มึงคาบไปเลย10 นาที กัดอยู่นั่นน่ะของเล่นซื้อมาให้เต็มบ้านอ่ะ